ห้องนี้จะเป็น Type One Bed นะคะ ขนาดที่ 23 ไปจนถึง 25 ตารางเมตรค่ะ ส่วนประตูเข้าห้องนะคะ ที่นี่จะเป็นระบบ digital door lock ให้นะคะ เข้าด้วยรหัสผ่าน คีย์การ์ด แล้วก็ wristband ให้ด้วยค่ะ นี่คือบรรยากาศในห้องนะคะ เข้ามาขวามือตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะซิงค์ห้องครัวค่ะ ในห้องนะคะ ฟังก์ชันก็จะเป็น 1 ห้องนอน เราจะมีกระจกบานเลื่อนกั้นห้องนอนไว้ให้ค่ะ ส่วนสิ่งที่มีให้ในห้องนะคะ ก็จะเป็น built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ค่ะ ห้องนี้จะมีแอร์ให้ 1 ตัวนะคะ ขนาด 14,000 BTU ค่ะ ส่วนเตียงนอนนะคะ เราจะมีให้เป็น 5 ฟุตค่ะ โซฟาตัวนี้จะเป็นโซฟาเบดนะคะ สามารถดึงมาเป็นเตียงนอนได้ แล้วก็จะมีโต๊ะกลางให้ด้วยค่ะ ตรงนี้จะเป็นระบบ Bluetooth Sound System นะคะ สามารถเชื่อมต่อเพลงผ่านสมาร์ทโฟน หรือว่าเสียบ USB แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวลำโพงจะฝังอยู่เพดาน 2 จุดนะคะ ในห้องนอน 1 จุด แล้วก็ส่วน Living Room 1 จุด ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางของ ตรงนี้เรามีให้หมดเลยค่ะ รวมไปถึงเตาไฟฟ้า ตัวนี้เรามีให้นะคะ แล้วก็ที่ดูดควันอันนี้ด้วย Built-in Sink ห้องครัวก็จะได้ตามตัวอย่างนี้หมดเลย ในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีสุขภัณฑ์ของคอตโต้ให้ค่ะ รวมไปถึง Shower Box นะคะ แล้วก็ฉากกั้นห้องน้ำให้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งในห้องก็จะมีตัวเทอร์โมสตัตตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ตั้งอุณหภูมินะคะ ไม่ให้อุณหภูมิในห้องเนี่ยร้อนเกินไป สามารถตั้งไว้ได้ว่าอยากให้อุณหภูมิในห้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเครื่องตัวนี้จะช่วยระบายอุณหภูมิในห้องให้ค่ะ ระเบียงของห้องนี้นะคะ ก็จะเดินผ่านตรงเตียงนอนตรงนี้เข้าไปค่ะ ก็สามารถตากผ้าตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะคะ เราจะต่อท่อไว้ให้สำเร็จเลย ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของ Type 1 Bed นะคะ